โอ้อำอ่ะ
กระเป๋าตังค์ดีนะครับ
อำอ่ะ อำอำเลยอำเลยอำเลย อำเลยทำหน้าหล่อๆสิลูก นี่หล่อแล้วเหรอ นุกหล่อสุดที่ทำให้ป้าดูทำไง ทำดิ ทำดิอายไหม อายอายโอ๊ยคนนี้ อายอายเป็นอย่างนี้มากคือนุกเป็นเด็กน่ารักมากนะแล้วก็เป็นธรรมชาติมากอยู่ตรงไหนมันก็อย่างเงี้ยไม่ได้เรื่องแบบเนี้ย ใช้อะไรก็ไม่ได้ไหนทำท่าหล่อดิ ทำท่าหล่อดิหล่อที่สุดแปลทำยังไง นุกตื่นยังลูก เมาอะไรหรือเปล่าลูกวางถุงกาวลง แล้วค่อยคุยกันดีไหมลูก อะไรนะคะ หัดไหว้สวยๆสวัสดี ไหนต้องไหว้สวยนี่ไหว้เนี่ยไหว้สวยๆไม่มีประโยชน์ต้องไหว้ให้ดูแล้วสงสารเห็นใจเสียตังค์ให้เลยอ่ะเหมือนเห็นขอทานเดินผ่านเอาตังค์ให้อย่างเงี้ยเอาไหว้ให้ดู